ค่ะได้ค่ะพี่ยินดีค่ะยินดี
วันนี้เห็นบอกว่ามีเรื่องราวของย่านาค
ใช่ค่ะเป็นประสบการณ์ของคนใกล้ตัวคือแม่เองตัวแม่เองตัวเราเองตัวน้าสาวเราแล้วก็คนรอบข้างเราอะค่ะ
โอ้โห 4-5 ครั้งเลยนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือแบบว่าเหมือนแบบมันเป็นเรื่องที่แบบเราได้สัมผัสด้วยตัวเราเองอะค่ะคือแบบไม่ได้เป็นแบบไม่ได้แบบเป็นคนอื่นมาเล่าให้เราฟังคือเราเจอด้วยตัวเราของเราเองเลยอะค่ะ
ก่อนอื่นก่อนเข้าเรื่องนะครับน้องแหม่มเนี่ยตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรครับ
ค่ะ ตอนนี้อยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ราชบุรีอ้าวราชบุรีแล้วมา มีความผูกพันเกี่ยวพันยังไงกับย่านาคอะครับ
ก็คือตอนสมัยเด็กๆอะค่ะแม่อะค่ะคือครอบครัวเนี่ยคือพูดง่ายๆว่ายายอะเป็นร่างทรงแล้วเหมือนกับว่าที่บ้านอะค่ะเขาอยู่กรุงเทพกันแล้วคือตั้งแต่เด็กกันเลยอะค่ะก็คือเขาจะนับถือย่านาคกันคือเราด้วยความเป็นเด็กเราไม่รู้จักหรอกว่าย่านาคคือใครแต่ก็คือแม่กับยายก็จะปลูกฝังมาว่าเออย่านาคนะเราต้องไหว้ท่านนะอะไรอย่างเงี้ยคือที่บ้านเรา
ครับ
เหมือนแบบเคารพนับถือท่านนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือเราก็แค่ฝังใจแค่ตรงนั้นแต่ว่าเรายังไม่ได้เจอในสิ่งตรงที่เขาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็บ้านละแวก
เรา
ที่คุณแม่แล้วก็คุณยายคุณย่าอยู่ที่กรุงเทพสมัยก่อนเนี่ยอยู่ละแวกเดียวกับวัดมหาบุตรหรือ บ้านย่านาคอะไรแถวๆนี้ไหม
อืม ไม่ไม่ค่ะยายอยู่แถวพุทธมณฑลเอ้ยอยู่แถววัดดงมูลเหล็กอะค่ะแถวจรัญนะคะแต่ด้วยว่าเหมือนว่ายายเขาเป็นร่างทรงใช่ไหมคะตั้งแต่สาวๆเลยอะค่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบไปกราบไหว้ย่านาคอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปแล้วก็เหมือนแม่แม่กับพ่ออะไรเงี้ยเขาก็จะไปไหว้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่บ้านจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพี่ท๊อฟฟี่ขออนุญาตย่านาคด้วยนะครับ
คือ
ก็คือ
ใช่ค่ะเขาว่า
จริงๆแล้วเนี่ย เราจะรู้กันว่าถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะบนบานศาลกล่าวในเรื่องของทหารอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปขอย่านาคกัน
ใช่ค่ะ
หรือ
ใช่ค่ะ
อาจจะไปขอในเรื่องราวของ ต่างๆนานาความเชื่อของเรานี่แหละ เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เรื่องราวของ หนังหรือภาพยนตร์สมัยก่อนที่ บอกถึงตำนานความน่ากลัวของย่าเนี่ยมันก็เป็นเพียงภาพยนตร์ปัจจุบันเนี้ยคงจะไม่มีใคร
ใช่ค่ะ
เรียกว่า กลัวหรือ เหมือนสมัยก่อนแล้วอะคือปิดบ้านแต่หัวค่ำ กลัววิญญาณย่านาคมาหลอกมาหลอนคือเดี๋ยวนี้มันความเชื่อนั้นมันคงจะหมดไปละ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราคงจะมาพูดในเรื่องของความเชื่ออีกแบบหนึ่งก็คือสิ่งที่ครอบครัวของ
ใช่ค่ะ
น้องแหม่มแล้วก็คุณย่าคุณยายคุณแม่เนี่ยสัมผัสเนี่ยจะเป็นในเรื่องใด วันนี้ขอเป็นเรื่องความเชื่อนะครับผม
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
เริ่มได้เลยครับน้องแหม่มครับ
ก็คืออันดับแรกค่ะแม่น่ะค่ะเขาจะเป็นร่างทรงก็คือเหมือนสืบทอดกลับจากยายอีกทีหนึ่งแต่ว่าไม่ได้รับทรงเจ้านะคะคือเหมือนแบบเป็นบางช่วงจังหวะอะค่ะที่แม่อะจะแบบพูดออกมาเป็นเสียงเด็กอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนกุมารเสียงกุมารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเคยที่เจอ
แล้วช่วงนั้นน่ะใช่แล้วคือเราอะเช่าบ้านกันอยู่ที่แถววัดไผ่เงินน่ะค่ะแล้วเหมือนแบบข้างๆบ้านเขากำลังจะมีการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนงานก่อสร้างอะ เขาก็จะปลูกเพิงแบบเหมือนคนงานใช่ไหมคะที่เขาพักอาศัยชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาแบบเห็นแม่พูดเสียงเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยล้อเลียนเสียงแม่ซึ่งเขาไม่รู้ว่าแม่อะเป็นร่างทรงคือตอนนั้นแม่ลงองค์ลงทรงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็ล้อเลียนเสียงเด็กแบบเหมือนแม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรประมาณเนี้ยแล้วพอ ตกกลางคืนน่ะค่ะก็คือไม่แม่เขาก็แบบเหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไรว่าเออคุณจะล้อเลียนอะไรก็เรื่องของคุณอะไรประมาณเนี้ยคือเขาไม่ได้ใส่ใจเลยก็คือตกกลางคืนปุ๊บ คนงานน่ะค่ะเขาบอกว่าเขาอะนอนเหมือนกับกึ่งหลับกึ่งตื่น แล้วเหมือนมีคนน่ะค่ะเดินรอบบ้านเขาคือเดินแบบเดินรอบเขาเรียกแคมป์คนงานอะค่ะแล้วแคมป์คนงานจะเป็นสังกะสีใช่ไหมคะสมัยก่อนคือแบบเป็นรั้วเป็นแบบเป็นกำแพงสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแบบเป็นริ้วๆใช่ค่ะเขาบอกว่าเดินรอบเลยเดินรอบเสร็จสักพักหนึ่งเหมือนมีคนเหาะอะค่ะลอยอยู่บนหลังคาคือแบบลอยอยู่บนหลังคาบ้านเขาอะค่ะ
ครับ ใช่ใช่
ลอยแบบวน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 แบบวนอยู่หลายรอบค่ะแล้วก็หมาก็หอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาอะเหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่เขามีความรู้สึกว่าเหมือนคนเดิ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 นแล้วก็แบบเอามืออะค่ะละ ละอะค่ะละสังกะสีค่ะ รอบบ้านเลยคือแบบเหมือนแบบไม่ให้เขานอนอะค่ะคือแบบละแบบละแบบลูดรอบบ้านเลยค่ะพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยแบบรอบรอบบ้านเลยเขาก็แบบเหมือนแบบใครมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกใครมาแบบมาแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็เลยเปิดประตูมาเปิดประตูมาเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าไม่เจอก็คือไม่เห็นอะไร
อ่า
มือเนี่ยลูดรอบบ้านเลยค่ะเดินรอบบ้านเลยแล้วคือบริเวณรอบบ้านของเขาเป็นแคมป์คนงานจะเป็นป่าบอนคือเป็นป่าบอนแล้วก็เป็นน้ำคำซึ่งคนน่ะไม่สามารถเดินเดินรอบได้ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่เขาก็เหมือนเปิดประตูหน้าบ้านมาว่าอ้าวใครแบบมาเดินแกล้งเขามาเลาะหลังคาบ้านเขาอะไรประมาณเนี้ยตอนแรกเขาเข้าใจว่าเป็นแม่ด้วยซ้ำทีนี้ก็เลยแบบเขาก็อะตกคืนนี้ไปเขาก็ผ่านไปเขาก็ไม่พูดอะไรพอมาคืนที่สอง
เดินรอบได้ อ๋อ
ใช่ค่ะพอมาคืนที่สองเอาอีก เหมือนเดิมมีคนเดินรอบบ้านอีกแต่ทีเนี้ยเขาเห็นจะๆเลยว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยสีขาว
อ่า
คือชุดไทยสีขาวอะค่ะเป็นแบบเหมือนชุดไทยโบราณอะค่ะสีขาว
ครับ
แล้วก็ผมยาวผมแบบผมยาวแล้วก็ผมหงอกอะค่ะ คือแบบเห็นเป็นลางๆนะคะเขาเห็นแบบเผินๆแบบลางๆค่ะเดินรอบบ้านเขาเหมือนกันแล้วก็เลาะรอบหลังคาเหมือนเดิมคือวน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 อยู่บนหลังคาบ้านนะคะ3-4รอบอะค่ะจนเขาแบบทนไม่ไหวอะค่ะ เขาก็เลยตะโกนขึ้นมาใครวะอะไรประมาณเนี้ยแบบใครวะชอบมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยมาหลอกมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักหนึ่งเขาได้ยินเสียงมาเขาพูดขึ้นมาว่าเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงอะตะโกนมากูเองย่านาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาพูดแบบเหมือนแบบเขาบอกว่ามีเสียงผู้หญิงคนเนี้ยตะโกนบอกมาว่ากูเองย่านาคแล้วเขาก็พูดมาว่ามึงไม่ไปขอขมามันกูจะมาหลอกมึงอย่างเงี้ยทุกคืนจนกว่ามึงจะไปจุดธูปขอขมามันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โฮ
ใช่ใช่
คือกำลังจะถามเลยว่า เขามั่นใจได้อย่างไรว่าเป็นย่านาค
คือเขาบอกว่าเขายืนช็อกเลยค่ะเขายืนช็อกเลยคือเขาได้ยินเสียงตะโกนมาแล้วกูเองแบบเสียงผู้หญิงค่ะเสียงผู้หญิงแบบแหบๆแก่ๆกูเองย่านาคอะไรเงี้ยแล้วคือแบบ
โอ้
มึงไปจุดธูปขอขมามันเลย
โอ้ท่านแสดงตัวเลยแนะนำตัวเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือตอนแรกพวกคือหนูอะเป็นเด็กด้วยความที่ตอนนั้นยังเด็กอะค่ะเรียนอยู่ป5ป6เองไม่รู้จักใช่ไหมคะว่าย่านาคคือใคร
อืม ครับ
แล้วเขาอะตัวเจ้าของเจอเรื่องอะค่ะเขามาเล่าให้แม่เราฟังเองว่าเนี่ยเขานอนไม่ได้นะเขาอยู่ไม่ได้เลยเนี่ย2 คืนแล้วมากวนเขาแล้ว ใช่ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเราจะต้องให้เขาทำยังไงคือไม่งั้นเขานอนไม่เป็นสุขเขาต้องย้ายบ้านคือแบบเขาทำงานไม่ได้เลยคือแบบกลางคืนนอนไม่ได้เลยมีกวนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นก็ไปจุดธูปขอขมาก็คือให้ไปจุดธูปขอขมาค่ะแต่ว่าให้ไปจุดที่วัดศาลย่านะคะไปที่วัดมหาบุตรอะค่ะไปขอขมาใช่ค่ะไปเหมือนไปบอกเขาท่านว่าเออเราไม่ได้เราแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจลบหลู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็คือเหมือนว่าเราไม่ได้เจตนาจะล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอแบบ
ครับ อ๋อ
ให้ย่าอภัยให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับโอ้โฮตอนนี้ก็คือแสดงให้เห็นว่า
ซึ่งเขา ค่ะ ให้เห็นเลยใช่ค่ะว่าเป็นใคร
ย่านาค ท่านเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือดูแล ลูกหลาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หมายความว่าคุณย่าคุณยายเราเนี่ย
คนที่นับถือใช่ใช่เหมือนว่าคน
นับถือ ครับ
ย่าอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออ้อแล้วก็พอโดน เหมือนกับว่าลบหลู่โดนดูหมิ่นก็เหมือนเป็นเดือดเป็นร้อนโกรธแทนลูกศิษย์ลูกหาลูกหลาน
ใช่ ใช่โกรธแทนใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะก็คือแบบว่าคือทางบ้านคือจะนับถือย่ากันตั้งแต่แบบยายพ่อแม่คือพี่ป้าน้าอาคือทุกคนจะนับถือย่าหมดแต่เราอะด้วยความเป็นเด็กเราไม่รู้จักหรอกว่าย่าคือใครเรารู้แต่ในหนังคือเรารู้แต่ว่าในหนังว่าเป็นผีแล้วก็คือเหมือนรอพ่อมากอะไรประมาณเนี้ยแบบว่าเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความคิดของเราแต่เราไม่คิดว่าเฮ้ยเราจะเจอแบบตัวเราเองแบบกับครอบครัวเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นพอเราได้ยินตรงนั้นปุ๊บ
อ๋อ ครับ อา ครับ
เหมือนเราเริ่มศรัทธาท่านขึ้นมาเหมือนว่าเราแบบเริ่มแบบเออเนาะสงสัยย่ามีจริงคือตอนแรกเราคิดว่าเป็นแค่ตำนานเป็นแค่เรื่องละครที่สร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบศรัทธาเราก็เลยเหมือนแบบไปไหว้อะไรเงี้ยค่ะไปไหว้บ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเหมือนว่าถ้ามีโอกาสอะค่ะก็จะไปไหว้แล้วมีเหตุการณ์ที่สองก็คือตอนวัยรุ่นเป็นเด็กอะค่ะวัยรุ่นก็คือจะมีแฟนอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเราก็แบบเออยังแบบประมาณเรียนอยู่ปวชปีหนึ่งปีสองปีสามอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็เลยแบบว่า
อืม ครับ
เออไปไหว้ย่าดีกว่าเนอะแต่คือเราพาแฟนเราไปด้วยด้วยความที่ว่าเราอะเหมือนเราแบบเออเอาแฟนเราไปแบบไปชวนอยู่ดีๆก็ชวนกันไปบอกเออไปไหว้ย่านาคกันเถอะอะไรเงี้ยเหมือนกับว่า ให้เขารับเหมือนให้ย่ารับรู้ว่าเออเนี่ยเหมือนพาหลานเขยไปไหว้นะอะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยไปกันกลางวันนะคะไปตอนกลางวันพอไปเสร็จปุ๊บเราก็เหมือนจุดธูปอธิษฐานบอกว่าเออย่าจ๋าอะไรเงี้ยลูกมาไหว้นะอะไรเงี้ยลูกหลานมากราบไหว้นะคะอะไรเงี้ยถ้าผู้ชายคนเนี้ยเป็นเนื้อคู่เราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ย่าแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็น
อ๋อครับ
เราบอกแบบนี้ด้วยความเชื่อของเราเราก็อ่ะโอเคพอจุดธูปเสร็จไหว้เสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมคะก็ไปแปะทองค่ะไปแปะทองที่แขนย่าค่ะสรุปว่า
ครับ
ช่วงที่เราแปะเหมือนคือรูปปั้นย่าบุ๋มบุ๋มลงไปเหมือนเนื้อคนเลยค่ะซึ่งเราเหมือนความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราจับเนื้อคนเหมือนเราจับเลยอะค่ะเหมือนจับเนื้อคนนิ่มๆอะค่ะ
ซึ่ง รูปลักษณ์ของย่าตอนนั้นที่เราไปแปะทองเนี่ยเป็นหุ่
เป็นหุ่น ใช่เป็นหุ่นที่ยังบูชาทุกวันใช่ใช่ที่มีอยู่ที่วัดอะค่ะที่เขาไปไหว้กันอยู่อะค่ะนั่นแหละค่ะแล้วเราก็แบบเอ้ยเหมือนแบบเราไม่เชื่อใช่บุ๋มลงไปเลยเหมือนจับเนื้อคนเลยแบบกดลงไปเหมือนเนื้อคนเลยทั้งๆที่เป็นเรซินแข็ง
นเรซินขี้ผึ้ง อ๋อ โอ้ย อันนี้ตื่นเต้นเพราะว่าพี่ท๊อฟฟี่บอกตรงคือ เคยไปแล้วไม่ทันครับเพราะว่า
ๆใช่ไหมคะ
เคยไปงานศพของแม่ของน้องดะรายการตลกหกฉากเนี่ยนะครับเขามีสวดอภิธรรมที่วัดมหาบุตรพี่ท๊อฟฟี่ก็ตั้งใจจะไปแต่รถติดมากก็คือเขาปิดศาลาย่าก่อนก็เลยไม่ทันจริงๆแล้วเนี่ยคือจะไปหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ไปสักทีนึงเพราะว่า
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
เราอยู่คนละฝั่งไงพี่ท๊อฟฟี่ก็อยู่แถวๆสายไหมเนี่ยก็เลยการเดินทางก็
ค่ะ
ลำบากไม่ค่อยสะดวกแล้วมีอยู่ ครั้งหนึ่งคุยกับพี่พีททองเจือว่าเดี๋ยวพี่พีทเนี่ยจะเปิดบ้านย่านาค
ค่ะ
ให้เข้าไปถ่ายรายการเพราะว่าจริงๆแล้วว่าพี่พีทจะไม่ค่อยอนุญาตให้ใครเข้าไปถ่ายคือพี่พีทเนี่ยเป็นหลานย่านาคนะ
ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะเข้าใจค่ะทราบอยู่
พี่พีททองเจือเป็นหลานเลยแกก็บอกว่าเดี๋ยวถ้า
ใช่ค่ะ
มีโอกาสพอดีโควิดซะก่อนก็เลยยังไม่ได้เข้าไป
อ๋อค่ะ
สัมผัสที่บ้านจริงๆของย่านาคเลยนะครับ
ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
น่าจะอยู่แถวอ่อนนุชเนาะ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะไปค่ะจะไปวัดมหาบุตรเลยค่ะไปที่ศาลย่าเลยค่ะส่วนใหญ่ที่จะไปไหว้ก็จะไปไหว้ที่นั่นแล้วก็คืออย่างที่บอกค่ะเราก็เหมือนว่าอ่ะครั้งแรกเรากดลงไปที่แขนแล้วบุ๋ม
ครับ ครับ
แล้วพอเหมือนแบบเราไม่มั่นใจอีกรอบนึงเลยแปะทองที่แก้มที่แก้มอะค่ะบุ๋มบุ๋มบุ๋มลงไปเหมือนเราอะกดแก้มคนอะค่ะแบบเหมือนเราเอานิ้วอะจิ้มไปในแก้มคนเลยค่ะ
โอ้โห
ความรู้สึก ใช่แล้วเราก็แบบตกใจแบบเราก็ไปยืนอึ้งอยู่พักหนึ่งแล้วลมก็พัดเลยค่ะลมก็แบบพัดวูบมาเลยอะค่ะแบบพัดแบบวูบเหมือนให้เรารู้สึกว่าเหมือนย่ารับรู้แล้วนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โห เอ้ย
เรายืนช็อกเลยเหมือนกันเพราะว่ามันกลางวันด้วยค่ะเป็นตอนกลางวันไม่ใช่กลางคืนคือแบบเราไปตอนกลางวันแล้วเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็ยืนอึ้งอยู่สักพักหนึ่งเราก็เหมือนแบบมองหันซ้ายว่าเหมือนมีใครเห็นกับแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบมีใครอยู่เป็นเพื่อนเราไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะมีแค่
ตอนนั้นความรู้สึก กลัวหรือตื่นเต้นหรือตกใจหรือยังไง
คือขนลุกคือขนลุกด้วยแล้วก็ตกใจด้วยแล้วก็แบบไม่เคยคิดว่าจะเจอว่าเอ้ยสิ่งที่เราอธิษฐานอะมันจะเป็นจริงหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าเราบอกว่าถ้าสมมติว่าผู้ชายคนเนี้ยเป็นเนื้อคู่เราหรือเป็นคู่ครองเราอะไรเงี้ยค่ะก็ขอให้แสดงปาฏิหาริย์ให้เราเห็นให้ย่านะคะ
อ๋อ
ใช่
ก็แต่ความกลัวไม่ได้มีหรอกเนาะแต่คือแปลกใจมากกว่า
ประมาณนี้ ไม่ได้มีไม่ได้มีใช่แปลกใจมากกว่าว่าเออย่าแสดงอปาฏิหาริย์ให้เราเห็นแบบจริงๆว่าย่าแบบมีจริงๆนะแล้วรับรู้แล้วว่าเออสิ่งที่เราพูดที่เราขออะเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องที่ย่า เหมือนเป็นการเสี่ยงทายอะค่ะมันเหมือนเป็นการเสี่ยงทายอะค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ โอ้โฮ
ก็เลย ใช
สุดยอด่มาก
นะคะคือแบบคือเล่าให้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังแล้วแฟนอ่ะก็เหมือนกันแฟนกับเนี่ยเจอด้วยกันทั้งคู่ก็คือแฟนก็อธิษฐานเหมือนกันคือไม่ได้ตั้งใจนัดแนะกันอธิษฐานนะต่างคนต่างอธิษฐานในใจแล้วพอเหมือนแบบแฟนก็บอกว่าแฟนก็แปะทองเหมือนกันแฟนบอกว่าก็แปะลงไปก็บุ๋มเหมือนกันเหมือนจับเนื้อคน
อา
ทั้งเราแล้วก็แฟนเราอะค่ะแล้วทีนี้เหมือนเราพอเราเหมือนออกมาจากวัดอะค่ะเราก็เลยเล่าให้กันฟังว่าถามประมาณถามว่าอธิษฐานอะไรอะไรประมาณเนี้ยคือขออะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แฟนก็เลยบอกว่าเออเนี่ยก็อธิษฐานว่าเออถ้าเราเป็นเนื้อคู่หรือเราเป็นคู่กันอะไรประมาณเนี้ยก็ขอให้ย่าแสดงปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เล่าให้เราฟังว่าเนี่ยเขาแปะทองลงไปอ่ะเหมือนเราจับเนื้อคนเลยนิ่มแบบนิ่มเหมือนเราจับเนื้อคนแต่เขาแปะตรงแขนนะคะเขาก็จับเหมือนแบบมันแปะลงไปแล้วเขาบอกว่ามันบุ๋มเหมือนเนื้อคนเราก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอ้ยเราก็เจอนะเราก็เป็นเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อธิษฐานเหมือนกันแล้วก็เจอปาฏิหาริย์เดียวกัน
ใช่โดยที่ไม่ได้นัดกัน ใช่ค่ะในวันนั้นเลย
โอ้โฮสุดยอดมาก
วันนั้นเลย
อันนี้เรื่องที่ 2ที่เกิดกับตัวเองนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะทีนี้เป็นเรื่องที่สาม
นะครับ ครับ
ก็คือเราอะค่ะทำงานกลางคืนใช่ไหมคะเหมือนแบบช่วงแบบ วันหวยออกอะพูดง่ายๆว่าพูดอย่างนี้ค่ะ คือวันก่อนวันหวยออกเนี่ยศาลย่าเขาจะเปิดตลอด24 ชั่วโมงใช่ไหมคะให้ไปไหว้
อ๋ออย่างคืนนี้ก็จะเปิดใช่ไหม
แล้ว ตอนช่วงโควิดนี้ไม่แน่ใจค่ะน่าจะยังปิดอยู่ใช่ใช่แต่ว่านั่นมันนานมากแล้วค่ะประมาณหลาย4-5
อ๋อเออนี่โควิด ครับๆ
ปีมาแล้วอะค่ะก็คือเราทำงานเลิกงานกันคือทำงานเป็นพนักงานห้างอะค่ะที่โลตัสสาขาอ่อนนุชแล้วทีเนี้ยมันจะมีพวกพี่กะค่ะพี่ที่เป็นหัวหน้าเราด้วยแล้วก็เพื่อนเราเพื่อนร่วมงานด้วยอะอยากได้เลขก็เลยชวนกันไปบอกว่าเฮ้ยไปไหว้ย่ากันไปขอเลขกันพรุ่งนี้หวยออกอะไรประมาณเนี้ยแต่เราอะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเออไปก็ไปอะไรประมาณนี้คือเราก็อยากไปอยู่แล้วอะค่ะเราก็เลยไป
ครับ
ทีเนี้ยมันจะมีเด็กน้องอะค่ะรุ่นน้องอะค่ะหมายว่าเพื่อนรุ่นน้องอะมาบอกหนูไปด้วยหนูไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เลยนัดกันว่าเอองั้นเดี๋ยวตอนเที่ยงคืนเลิกงานแล้วเจอกันที่หน้าห้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยนัดกันเสร็จปุ๊บพอเจอกันตอนเที่ยงคืนก็คือแบบห้างปิดแล้วเราก็เจอกันจะนั่งแท็กซี่ไป แล้วไอ้น้องเด็กมันค่ะเขาเลยพูดขึ้นมาบอกว่าโอ๊ยจะแบบจะไปแล้วจะได้เลขจริงเหรออะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดไปเลขจริงอะไรเงี้ยก็ดีดีอะไรประมาณเหมือนผู้ลบหลู่อะค่ะแบบให้
กึ่งกึ่งท้าทายกึ่งกึ่งลบหลู่
ใช ใช่ใช่ประมาณนั้นนะคะทีนี้เรากำลังจะขึ้นรถแท็กซี่หมาหอนคือตรงหน้ารถ
อ่า
BTS นะคะ BTS อ่อนนุชอ่ะมันไม่ใช่บริเวณบ้านคนมันเป็นเข้าใจใช่ไหมคะตรง BTS อ่อนนุชอะคือมันจะเป็นละแวกแบบเป็นห้างเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันจะไม่ค่อยมีเสียงหมาหอนแต่ว่าหมาหอนรับเลยค่ะคือขึ้นพอเปิดรถแท็กซี่ปุ๊บรถแท็กซี่ยังมองหน้าเราเขาเลยบอกว่าพี่หมาหอนไหมเราก็เลยบอกว่าได้ยินก็บอกว่าได้ยินก็เลยเงียบกันก็เลยไม่พูดอะไรกันในรถเสร็จแล้วปุ๊บพอไปถึงวัดย่าค่ะประมาณเที่ยงคืนครึ่งเพราะว่ามันใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงใช่ไหมคะหมาหอนรับอีกคือหมาหอนรับเลยพอลงแท็กเปิดรถแท็กซี่มาปุ๊บแบบหมาหอนแบบให้เกลียวเลยค่ะแบบดังลั่นวัดเลยอะซึ่งแบบคน
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ใช่ค่ะไปขอเลขกันคือแบบไปขอเลขกันใช่ค่ะคือแต่ว่าวัดเปิดนะคะหมายว่าเปิด24
อ๋อ
ชั่วโมงคือให้เข้าไปขอเลขได้ค่ะเฉพาะแค่ ก่อนวันหวยออกอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยแบบ ไปถึงวัดหมาก็หอนรับเลยแบบเหมือนรับต้อนรับเราเลยว่าเอ้ยเธอมาอะไรประมาณเนี้ยต้อนรับแต่เราไม่ได้เป็นคนลบหลู่แต่เรารู้ในใจแล้วอ่ะมันเจอดีแน่คือในใจเราคิดด้วยเลยว่ามันต้องเจอดีแน่แล้วก็เลยพูดกับน้องมันว่าเนี่ยพูดอะไรไว้อะระวังนะจะเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกไม่เจอหรอกพี่ไม่จะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่หยุด
แล้วยังไม่หยุดคือเราเตือนแล้วยังเราบอก
ยังไม่สลด
โอเคได้เสร็จปุ๊บก็ไปจุดธูปจุดเทียนไหว้ใช่ไหมคะแล้วตรงศาลข้างศาลย่าค่ะจะมีต้นตะเคียนเก่าๆค่ะต้นใหญ่ๆอะค่ะตรงศาลใช่ไหมคะแบบไว้สำหรับขูดเลขกันนะคะเขาจะให้แค่จุดเทียน
ครับ
ใช่ค่ะก็คือให้จุดเทียนไปค่ะจุดเทียนเสร็จปุ๊บ เราก็จุดเทียนแล้วเราก็ขอกันก็จะมีพี่มีอยู่4 คนที่ไปด้วยกัน5-6 คนนะคะไปด้วยกันยืนอยู่ตรงบริเวณนั้นยืนตรงต้นตะเคียนนะคะ แล้วก็เอามือค่ะเหมือนเอาอีกคนถือเทียนอีกคนนึงถือโทรศัพท์ไป จะถ่ายติดเลขอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอีกคนนึงก็มือขูดขูดเลขไปขูดเลขมาที่ต้นตะเคียนค่ะสรุปว่าไม่ได้เห็นเป็นเลขค่ะแต่เห็นเป็นหน้าเด็กอะค่ะโผล่ขึ้นมาในโทรศัพท์เลยค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะแบบถ่ายติดด้วยค่ะแล้วเพื่อนแบบช็อกเลยแบบคน5-6 คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเห็นแบบเห็นตาเดียวกันหมดเลยค่ะ
แล้ว
ว่าเป็นหน้าเด็กแบบมีจุกอะมีจุกอะ โผล่มาโทรศัพท์แต่ว่าเป็นแบบไม่ใช่หน้าไม่เหมือนกระดูกเป็นโครงกระดูกค่ะโผล่มาในโทรศัพท์เลยอะค่ะ
เป็นเราซูม ส่องไปที่ต้นตะเคียน
เราใช่ใช่เราซูมใช่ใช่เพื่อที่จะส่องเลขใช่แต่มันไม่ได้เป็นเลขค่ะมันกลายเป็นรูปหน้าเด็กอะค่ะเป็นเหมือนแบบเด็กมีจุกอะ
เพื่อที่จะ ดูเลข
จุกจุกเดียวอะค่ะ
ครับ
แล้วก็โผล่มาในโทรศัพท์อะค่ะเหมือนว่าเหมือนให้เราถ่ายให้เราติดอะเห็นติดเลยว่าเนี่ยเป็นเด็กนะเป็นกุมารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว แล้วถ่ายคลิปวิดีโอหรือรูปไว้ไหมฮะ
ถ่ายไว้ของเพื่อนค่ะโทรศัพท์เพื่อนค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันแล้วอะค่ะนานแล้วอะค่ะ
อ๋อมันนานมากแล้วใช่ไหม
ใช่เพื่อนใช่แล้วเพื่อนถ่ายติดเอาไว้อะค่ะคือเพื่อนถ่ายเก็บเอาไว้แล้วเพื่อนก็แบบ คือแบบยืนช็อกกันนะหกตาเลยค่ะคือว่า6 คน 12 ตาเห็นเหมือนกันหมดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อสุดยอด คือตอนนี้ น้องแหม่มอยู่ในห้องหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
พอดีเดี๋ยวมี พี่ๆเขาบอกว่าสัญญาณเสียงโทรศัพท์อาจจะขาดขาดหายหายตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
พี่ท๊อฟฟี่โทรจากเบอร์โทรไปสู่เบอร์โทรก็ น่าจะเป็นในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์
ใช่ใช่เพราะว่าที่บ้านจะไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะเพราะว่าอยู่ในห้องแล้วก็คือติดเขาด้วยอะค่ะด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับไม่เป็นไรเดี๋ยวลอง
ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มีวันแรกนั่นแหละที่ ไม่ทราบว่าผมโทรผิดไปโทรไลน์หาใครไม่รู้พอสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ดีมันก็กลายเป็นสะดุดไปหมดเลยลืมไปว่าคุย ทางเบอร์โทรศัพท์นี่มันจะชัดที่สุดนะครับอ่ะไปกันต่อครับเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะ อ่ะ
พอเด็กที่โผล่มาจาก ต้นไม้เป็นหน้ากุมารมีจุกแล้วแล้วเราทำยังไงกันนะตอนนั้น
ใช่ค่ะ ก็ยืนช็อกค่ะก็ยืนช็อกกันนะคะก็เลยพูดกับน้องยังไงล่ะมึงเจอดีแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ตกใจ เออแต่ไม่ได้วิ่งไม่ได้โกยไม่ได้แบบ
ไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรค่ะคือทุกคนทำใจแล้วว่าต้องเจอค่ะเขาคิดว่า
ครับ
เหมือนแบบคือเรารู้อยู่แล้วว่าน้องคนเนี้ยไปลบหลู่ไปว่าไปท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนได้ยืนอึ้งประมาณพูดแค่ว่ามึงมาเสียเที่ยวและมึงรีบไปจุดธูปขอขมาย่าเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือน้องคนนั้นก็บอกว่าเออหนูไปจุดธูปหนูไปขอขมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเหมือนแบบเหมือนจุดธูปขอขมาเสร็จแล้วค่ะหมาก็รับอีกรับแล้วก็ลมก็พัดแบบ วูบแบบวูบเหมือนว่าเออรับรู้แล้วนะว่าขอขมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องแหม่ม
ก็ ค่ะ
เสียงน้องแหม่มขาดหายเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
มีมี
เออหนูได้ยิน หนูได้ยินสัญญาณพี่ชัดแจ๋วเลยนะคะ
เนี่ยนี่ ของพี่ไปชัดแจ๋วเลยใช่ไหมแต่ของน้องแหม่มมาแบบว่าแบบตอนนี้เริ่มอาการหนักแบบป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดแบบเริ่มฟังจับใจความไม่ได้แล้วอะ
ใช่ ใช่ไหมคะโอ้ยหนูขออนุญาตแล้วนะคะว่าขออนุญาตว่าขอเล่าเรื่องย่าให้ฟังอะไรประมาณนี้ค่ะ คืออันนี้หนูดูแล้วนะคะพี่เขาเพราะว่าเราคือหนูได้ยินสัญญาที่ชัดแจ๋วมากชัดมากเลย
เออ โอ้ตอนนี้อาการหนักมากเลยครับจริงๆครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่อ่าไหนไหนขอคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นไง ท่านที่ฟังอยู่ว่าน้องแหม่มเสียงขาดหายหรือโอเคถ้าโอเคจะได้ให้ไปต่อแต่ถ้าสะดุดจริงๆเดี๋ยวเราต้อง
ก็คงต้องหยุด
ใช่เพราะว่า
ใช่ใช่
ก็เนาะแล้ว
อนุญาตไหมอนุญาตใช่ค่ะ
เออ
คือ เนาะคืออย่างที่หนูบอกว่าบางทีย่าไม่อนุญาตหรืออะไรไม่รู้แต่เราขอแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูก็จะพยายามเนี่ยแหละค่ะก็ไปฟังได้เท่านี้ เพราะว่ามัน
ก็เจอแทบทุกวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เออ เรื่องราวแบบเกี่ยวกับสัญญาณเกี่ยวกับ ทางเทคนิคนั่นแหละ ซึ่ง
ใช่ไหมคะ
<laughs> ก็หาคำตอบไม่ได้แต่มันไม่ได้เป็น่ที่เครื่องแล้วก็อินเทอร์เน็ตพี่ทอฟฟี่แน่เพราะว่ามั่นใจมากๆว่าแรงสุดเร็วสุด
ใช ใช่เพราะของหนูก็
แพงสุดด้วย
<chuckles> เพราะว่าใช้ทั้งไฟทั้งอะไรคือแบบมันโอเคแต่ว่าปกติตกแล้วไม่ติดขัดนะคะไม่ขาดไม่หายนะก็ปกติเลยค่ะแต่ด้วยไม่ทราบเหมือนกันเป็นเพราะอะไรถึงไม่มีสัญญาณขาดขาดหายหายค่ะ
โอเคโอเคตอนนี้คอมเมนต์เป็นทิศทางเดียวกันคือเสียงขาดขาดหายหายเป็นหนักมากแล้วก็จับใจความยากแล้วงั้นโอเค
มันหาย ใช่ไหมคะ
ได้งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปน้องแหม่ม
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ แล้วก
ได้ค่ะ
็เตรียมเรื่องราวนี่คือยังไม่หมดแค่นี้เนาะ
ใช่ยังมีอยู่อีกค่ะเยอะมากคือเรื่องทั้งเรื่องของที่ตายด้วยตัวเองแล้วก็ของน้าสาวเลยค่ะหลายๆเลยค่ะ
โอเคโอเคตอนนี้คือแม้แต่พี่ท๊อฟฟี่เองก็ไม่รู้เรื่องแล้ว นะฮะ